รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่เชื่อมต่อทุกคนไว้ด้วยกัน ปตท.แข็งแรง รวมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
ดูแลความสุขตลอดเส้นทาง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
เพชรบุรีเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งศาสตร์พระราชา เพราะฉะนั้นโครงการต่างๆของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยผมคิดว่ามันฝังอยู่ในหัวของคนเพชรบุรีกันทุกคนนั่นแหละ มันแล้วแต่ว่าใครจะไปหยิบจับตอนไหนของท่านพระองค์ท่านออกมานะครับ ทีนี้เราเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้าน อะไรมันก็ต้องนำให้ชาวบ้านให้เห็น ก็เลยทำเป็นตัวอย่างแนะนำเข้ามาปลูกทุกอย่างที่เรากินหรือว่าเราทานเหลือก็แจกเหลือไปอีกก็ขายเริ่มจากตรงนั้นที่เริ่มทำมา แล้วก็พากลุ่มเข้ามาศึกษาดูงาน เอาแค่ในบ้านเราก่อน ก็ไปแยกๆกันออกไปทำมันได้ผล ยิ่งพอมีท่องเที่ยวเข้ามาเสริมปั๊บเราได้เห็นแล้วว่าเอ๊ะมันมีความยั่งยืน เราเกิดความภูมิใจว่าเราแค่จับส่วนนิดหนึ่งของพระองค์ท่านน่ะมาดำเนินชีวิต แล้วส่งต่อให้คนที่เข้ามาศึกษาดูงาน ผมคิดว่าเขาต้องนำไปใช้ อย่างน้อยมันก็ไม่สูญหาย มันจะต้องมีการ ต่อยอดขยายต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine Onair รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ issue ที่สำคัญของประเทศรวมไปถึงนะคะในเรื่องของการติดตามชีวิตของพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะรวมถึง BCG Model Bio Circular Green Economy ค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนที่มีการขับเคลื่อนในเรื่องนี้เราก็จะพาไปติดตามแล้วก็สัมภาษณ์นำเสนอมาฝากเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์เวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 นะคะกับดิฉันกิติภาเลลาอินทรผลดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มต้นนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจสำคัญของกรมการปกครองหน่วยงานสำคัญภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยวันนี้นำเสนอการฝึกภาคสนามหลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนผบ.ร้อยอส รุ่นที่ 60 รุ่นที่ 61 และรุ่นที่ 62 ประจำปี 2568 ณ ค่ายธนรัตน์ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะไปติดตามชมกันค่ะ
ขอให้ท่านได้ออกมามอบตัว
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หลักสูตรผบ.ร้อยอสมีความสำคัญ เพราะกองกำลังอสเปรียบเสมือนเป็นกองกำลังประจำถิ่น เป็นผู้ที่จะต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่
เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ณ ศูนย์กำลังสำรอง ค่ายธนรัฐ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อธิบดีกรมการปกครอง มอบหมายให้นายวิทูล สิรินุกูล รองอธิบดีกรมการปกครอง เป็นประธานการตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนาม หลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดน รุ่นที่ 60 รุ่นที่ 61 และรุ่นที่ 62 ประจำปี 2568 หลักสูตรผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดน เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมหลักสูตรในอำเภอ ซึ่งเป็นหลักสูตรสำคัญที่มุ่งหวังพัฒนาบุคลิกภาพ และความเป็นผู้นำให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรม ให้มีความรู้ ความเข้าใจในบทบาทภารกิจของกองอาสารักษาดินแดน และมีความพร้อมในการเป็นผู้นำหน่วยกองอาสารักษาดินแดน
ผมร้อยเอกวิรุธเสียงหวาน หัวหน้าสถานีการป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบครับ
ทางซ้าย ตรวจค้นหนึ่งจับกุมหนึ่งจะทำหน้าที่ในการหยุดรถ
มือทั้งสองข้างนะครับวางไว้ที่พวงมาลัยใจเย็นนะครับใจเย็น พวงมาลัยครับพวงมาลัยมันไม่ใช่ละเอาเปิดเลย เปิดเลย เฮ้ยเขาตกต้องสายเขาตกต้องสาย ออกมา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  ออกมา ได้เลย
สำหรับภาพรวมการฝึกนะครับทางค่ายธนรัตน์นะครับก็จะแบ่งเป็นภาคการฝึกอยู่ 3 ส่วนนะครับส่วนแรกคือการทำกิจวัตรประจำวันแล้วการสร้างวินัยในตนเองนะครับภาคที่2นะครับเป็นส่วนของการฟังส่วนวิชาการนะครับก็คือกระบวนการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสืบสวนหาข่าวนะครับแล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือการออกลาดตระเวนในพื้นที่นะครับในส่วนที่จะนำไปใช้นะครับผมว่าเกิดประโยชน์ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นทั้งประสบการณ์จริงในพื้นที่
การมาฝึกครั้งนี้มีแต่หลายรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่น 20 กว่าปีถึง 58 59 ปีนะครับเพราะนั้นก็มาฝึกด้วยกันไม่มีการแยกชั้นนะครับสู้ครับสู้แต่ถือยังไงก็ต้องทำให้ดีที่สุดแหละครับ
การฝึกนะคะเกี่ยวกับอส.เราก็ได้ความอดทนก็ถ้าเป็นการฝึกยุทธวิธีก็ทำให้เรารู้ว่าการวางแผนจะต้องมี 5 ฝก็ถ้าเกิดเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในพื้นที่ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของความมั่นคง
ก็ได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างจากการเข้ารับการอบรมครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ในภาคทฤษฎีเองหรือว่าภาคปฏิบัตินะคะทำให้เราได้รับรู้นะคะถึงเรื่องของการมีระเบียบวินัยในขณะเดียวกันเราก็ได้รับรู้ถึงในเรื่องการเป็นอยู่ แล้วก็การปฏิบัติต่าง ๆ นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรอบด้านมาก ๆ นะคะ
1 เดือนนับจากที่ท่านเข้ามาและก็ใกล้จะเสร็จใน1 เดือนที่อยู่จาก ค่ายธนรัตน์ผมเชื่อมาก ท่านได้ประสบการณ์ที่ไม่เคยเกิด สิ่งนี้คือสิ่งที่หาไม่ได้ในชีวิต การที่ได้มาอยู่ที่นี่กับพี่พี่น้องๆในอำเภอ มันมีความผูกพันความรักใคร่ความสมัครสมานความกลมเกลียวที่เกิดขึ้นที่ค่ายธนรัตน์แล้วก็จะเป็นกำลังในการที่จะทำงานให้เกิดผลที่มีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือสิ่งที่จะได้ตามมา
พื้นที่เข้มแข็ง ประชาชนผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ใหม่กล่อง True ID TV Gen 3 ของมันต้องมี กล่องที่ให้คุณออกกำลังกายกับ AI Fitness และ AI Game พร้อมความบันเทิงครบครัน รับฟรีเพียงสมัครเน็ตบ้าน True สมัครเลยถึง 31 ธันวาคมนี้ True Online เน็ตบ้านระดับหนึ่งที่เราเตอร์เชื่อมต่ออุปกรณ์ IoT ในบ้านแบบครบครัน ที่ให้กล้องวงจรปิด Smart Home Sensor ระบบกันขโมย ปุ่มขอความช่วยเหลือ ถึง 31 ธันวาคมนี้ สมัครเลย ใหม่กล่อง True ID TV Gen 3 ของมันต้องมี กล่องที่ให้คุณร้องคาราโอเกะเพลงฮิตจากแอปเพลิน พร้อมความบันเทิงครบครัน รับฟรีเพียงสมัครเน็ตบ้าน True สมัครเลยถึง 31 ธันวาคมนี้
ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะเพื่อสังคมไร้คาร์บอน PEA
กลับเข้าสู่รายการ MMM Magazine Onair ค่ะ
ในช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามการสัมภาษณ์นายปฐมภพสุวรรณสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ต่อกรณีข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา หลังจากนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายฮุนมาเน็ตไปพบและร่วมประชุมกับนายอันวากรณีข้อพิพาทของไทยกัมพูชาเขมรไม่หยุดยิง ในส่วนของประเทศไทยยังคงมีภาพถ่ายที่จะสามารถยืนยันให้กับประชาชนชาวโลกได้เข้าใจถึงสถานการณ์ดังกล่าว
ไปติดตามชมกันค่ะ
เสียงแห่งความตึงเครียดกำลังกลับมาอีกครั้งบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ความรุนแรงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกำลังประทุขึ้นอีกครั้งในพื้นที่ที่ควรจะสงบสุข การหารือระดับผู้นำเกิดขึ้นที่ชายแดนนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจาพร้อมผู้แทนจากสหรัฐและจีนเข้าร่วมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยฝ่ายกัมพูชายืนยันจะหยุดยิง แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเสียงปืนก็ยังคงดังขึ้นไม่หยุดคำพูดไม่อาจการันตีสันติภาพได้ แต่ประเทศไทยมีภาพถ่ายจากดาวเทียมเผยความเคลื่อนไหวที่แม่นยำทุกการเคลื่อนกำลังทุกการกระทำถูกจับตาไว้จากฟากฟ้าไม่มีคำพูดใดจะปกปิดความจริงได้เมื่อดวงตาของเรามองลงมาจากอวกาศ ในวันที่สันติภาพยังไม่มีคำตอบเราจำเป็นต้องรู้เท่าทันและเตรียมพร้อมรับมือด้วยข้อมูลด้วยเทคโนโลยีและด้วยความจริง
ภาพถ่ายดาวเทียมนะฮะกำลังเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากนะครับเรื่อยๆ โดยการช่วยเก็บในเรื่องของข้อมูลที่แม่นยำกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่นสามารถตรวจจับในเรื่องของสิ่งที่ปลูกสร้างได้นะครับ อย่างเช่นถนน รถยนต์ เครื่องบินนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดมันสามารถที่จะติดตามการเปลี่ยนแปลงของสิ่งเหล่านี้ได้ตามช่วงเวลานะครับแล้วเรายังสามารถที่จะย้อนกลับไปดูข้อมูลเก่าๆได้ในอดีตนะครับหลายปี เพื่อให้ดูว่าอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในช่วงเวลานั้นนะครับด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ตอนนี้นะครับภาพถ่ายดาวเทียมมีความละเอียดสูงมากถึง 30 เซนติเมตรนะครับในช่วงสมัยก่อนนะครับมันละเอียดแค่ประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับแล้วก็จากการเรานำเทคโนโลยีในเรื่องของ AI กับ Machine Learning มันจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูลที่มากมหาศาลนะครับให้มันแม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดนะครับ ภาพจากดาวเทียมเป็นเครื่องมือที่สามารถบอกความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นดินได้อย่างชัดเจน ไม่มีการบิดเบือน และสามารถใช้เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ครับ ประเทศไทยนะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศนะครับที่มีดาวเทียมสำรวจโลกเป็นของตนเองนะครับ แล้วก็ดาวเทียมของเราเมื่อทำงานร่วมกับ partner ระดับโลกนะครับ ก็สามารถให้ภาพที่แม่นยำมาก ๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านี้นะครับ ประเทศไทยยังมีความรู้และก็โนว์ฮาวในการวิเคราะห์ข้อมูลรวมถึงการใช้ AI เพื่อประมวลและวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้นะครับมีประโยชน์มาก แล้วก็สามารถใช้ได้กับทางด้านพลเรือน แล้วก็ความมั่นคงของประเทศอย่างดีเลยครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรมชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี 2568 นำนักศึกษาเทคนิคออกตรวจสอบปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าขั้นพื้นฐาน ในพื้นที่โรงเรียนเทศบาล 1 และโรงเรียนเทศบาล 6 อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายประวิทย์ดวงดี รองผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ และบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธี พร้อมปล่อยขบวนรถนำนักศึกษาออกไปปฏิบัติงาน ปรับปรุงและซ่อมแซมระบบไฟฟ้าในสถานศึกษาที่มีระบบไฟฟ้าชำรุดทรุดโทรมไม่ปลอดภัย เพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้ามีความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มุ่งเน้นการให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมในท้องถิ่น โดยให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า และถือเป็นโอกาสดีที่นักศึกษาเทคนิคสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง จะได้ฝึกทักษะประสบการณ์วิชาชีพในสถานการณ์จริง รวมถึงการมีส่วนร่วมในการช่วยกันสอดส่องดูแล ตรวจสอบระบบไฟฟ้า เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยต่อไป ไปรษณีย์ไทยยกระดับคุณภาพบริการตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทุกไลฟ์สไตล์ ด้วยความแม่นยำรวดเร็วและปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของไทย พี่ไปรพร้อมให้บริการด้วยใจ ส่งด่วนทุกความรู้สึกดีๆ ถึงหน้าบ้านคุณครับ ส่งด่วน EMS ได้สูงสุด 30 กิโลกรัม ด้วยระบบการจัดส่งพิเศษที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วไทย ส่งด่วนถึงมือผู้รับภายใน 1-2 วัน ส่งด่วนของชิ้นใหญ่ไซส์พิเศษ ส่งได้สูงสุด 200 กิโลกรัม หนักใหญ่แค่ไหนไว้ใจ EMS Jumbo ใช้บริการง่ายๆ ในราคาสุดคุ้ม EMS World ส่งด่วนทั่วโลก ส่งได้สูงสุด 30 กิโลกรัม ถึงทันใจทุกปลายทาง ครอบคลุม 93 ประเทศทั่วโลก EMS ส่งด่วนผลไม้ ราคาสุดคุ้ม ตอบโจทย์ตลาดกลุ่มเกษตรกรและประชาชนทั่วไป เริ่มต้น 3 กิโลกรัม คิดค่าส่งเพียง 60 บาท ส่งได้สูงสุด 20 กิโลกรัม พร้อมให้บริการกล่องผลไม้ที่ได้มาตรฐาน พี่ไพรพร้อมส่งด่วนถึงหน้าบ้านอย่างรวดเร็ว ทันใจ ใช้บริการง่ายๆ เรียกพี่ไพรได้เลยครับ
ใหม่กล่อง True ID TV Gen 3 ของมันต้องมี กล่องที่ให้คุณออกกำลังกายกับ AI Fitness และ AI Game พร้อมความบันเทิงครบครัน รับฟรีเพียงสมัครเน็ตบ้าน True สมัครเลยถึง 31 ธันวาคมนี้ True Online เน็ตบ้านระดับหนึ่งที่เราเตอร์เชื่อมต่ออุปกรณ์ IoT ในบ้านแบบครบครัน ที่ให้กล้องวงจรปิด Smart Home Sensor ระบบกันขโมย ปุ่มขอความช่วยเหลือ ถึง 31 ธันวาคมนี้ สมัครเลย ใหม่กล่อง True ID TV Gen 3 ของมันต้องมี กล่องที่ให้คุณร้องคาราโอเกะเพลงฮิตจากแอปเพลิน พร้อมความบันเทิงครบครัน รับฟรีเพียงสมัครเน็ตบ้านทรูสมัครเลยถึง31ธันวาคมนี้
กลับเข้าสู่รายการที่เป็น M Magazine Onair ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ประเทศไทยของเรานะคะบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะกำลังชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำน่าท่องเที่ยวมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะนะคะพี่น้องคนไทยวันนี้ถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วนะคะอย่าลืมนะคะแชร์ภาพดีๆไปอัพที่ Instagram Facebook นะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรวมพลังนะคะรักประเทศไทยกันนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะในช่วงของชีวิตดีๆจะพาทุกท่านไปลงพื้นที่ที่ห้วยกระเจากาญจนบุรีค่ะไปสัมภาษณ์คุณณทิตารีนะคะต้นพุทธิพงศ์ที่ทำเกษตรแบบผสมผสานมีทั้งปลูกข้าวปลูกฝรั่งนะคะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยเผื่อว่าคุณผู้ชมชมแล้วจะมีแรงบันดาลใจทำแบบเธอกันบ้างไปติดตามชมกันค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 15 ไร่อะค่ะ เราปลูกข้าวเป็นหลัก อาชีพเราก็คือชาวนานะคะ แล้วก็เราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นเศรษฐกิจพอเพียง โดยการที่เราเริ่มปลูกพืชเศรษฐกิจที่ทนแล้งก็คือฝรั่ง แล้วก็มีมะขามเทศที่เป็นตัวสร้างรายได้อะค่ะ ผักสวนครัวก็จะมีเยอะค่ะ ก็จะมีพวกมะเขือแตงกวาถั่วฝักยาว แล้วก็ผักกาดอะไรพวกเนี้ย ก็จะมีในผลิตภัณฑ์ที่เนี่ยเขากินกัน คือชาวบ้านเขากินอะไรเราก็จะปลูกอันนั้น เรากินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะคะ มันจะมีหมุนเวียนกันทั้งปี ผักเนี่ยจะไม่ขาดในสวนนะคะ ก็จะมีตลอด ช่วงฤดูแล้งเนี่ยค่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำ เราก็ใช้น้ำในสวนนี่แหละ ใช้ในปริมาณที่น้อย เท่าที่จำเป็น ในการดูแลต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่เราปลูกเนี่ยค่ะ เราจะไม่รดน้ำ เราก็คือเราใช้ในการปลูกผัก แซมเข้าไปช่วยในการบำรุงดินเพื่อให้ต้นไม้โต พอเราปลูกผักเราก็ต้องรดน้ำผักนะคะแล้วก็จะกลายเป็นการดูแลผักผลไม้ที่อยู่ในสวนนี้อัตโนมัติเลยค่ะ เราใช้การปกคลุมดินก็คือใช้ฟางข้าวมั่ง แล้วก็ต้นหญ้าแฝกที่เราตัดเนี่ยค่ะ เราก็เอาหญ้าแฝกมาช่วยห่มดิน แล้วก็ใช้ผักตบชวาเนี่ยมาช่วยคลุมดินไว้เพื่อลดการใช้น้ำอะค่ะ ได้เรียนรู้จากศาสตร์พระราชานะคะ คือในหลวงท่านให้แนวทางไว้ว่าเราต้องห่มดิน พอเราหันมาใช้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเอามาผสมผสานเนี่ยค่ะในศาสตร์พระราชาเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มผลผลิต มันก็จะเพิ่มรายได้มากขึ้นนะคะจากสมัยก่อนเราทำนาได้ปีละครั้งเราก็รายได้จากข้าวอย่างเดียวแต่ณวันนี้คือทุกอย่างมันเป็นรายได้ทั้งหมดมันได้รายได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นผักที่เราขายทุกวันนะคะแล้วก็จะมีไข่ไก่วันละแผงสองแผงเนี่ยค่ะอาจจะยังไม่ได้มากมายนักแต่ว่ามันก็ทำให้เรากินอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็คนในชุมชนเขาก็ได้กินอาหารที่ปลอดภัยและอร่อยก็เราเรียนรู้จากโคกหนองนานะคะเพราะว่าทางพัฒนาชุมชนเขาจะให้มีการอบรมโคกหนองนาเราก็ได้เรียนรู้จากศาสตร์ตรงนั้นด้วยแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็คือเกษตรอำเภอเข้ามาให้คำแนะนำค่ะ
เดิมนะครับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ที่เขาทำนะครับก็เป็นการปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกพื้นที่ข้าว ในส่วนหนึ่งทีนี้พอมีเรื่องของปัญหาเรื่องความแล้งก็เลยเข้ามาส่งเสริมแล้วก็มาให้คำแนะนำโดยส่งเสริมเขาให้เป็นยังสมาร์ทเกษตรกรรุ่นใหม่ผลักดันให้ไปอบรมเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ได้เรียนรู้เรื่องการปรับตัวในการทำเกษตรให้สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้คนพื้นที่ก็จะได้เห็นว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงในตามหลักของในหลวงเนี่ยนะครับก็สำคัญจริงๆแล้วทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าทำแล้วสามารถเลี้ยงครอบครัวสามารถที่จะปลูกเองทุกครัวเรือนได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นต้นแบบสามารถถ่ายทอดความรู้เป็นศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรแล้วก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ระดับอำเภอระดับจังหวัดต่อไป
รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนน่ะ ได้มาเห็นแนวทางแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้กลับไปใช้เราพยายามทำความหลากหลายให้ในพื้นที่ของเราค่อนข้างเยอะเราก็มีผึ้งชันโรงซึ่งถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชันโรงได้ในน้ำเนี่ยมันก็จะมีพวกบัวนะคะแล้วมันก็จะมีขายทั้งดอกขายทั้งฝักแล้วก็ปลาก็จะเป็นอาหารของเราเนี่ยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะที่จะเข้ามาเรียนรู้เราอยากจะถ่ายทอดแนวทางที่เราคือไม่ใช่ความสำเร็จทั้งหมดมันเป็นความล้มเหลวด้วยหลายๆจุดแล้วที่เราผิดพลาดก็มีเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ร่วมกันก็จะได้เป็นแนวทางให้ท่านได้ประสบความสำเร็จเรามีความฝันที่สุดก็คือถ้าเกิดว่าท่านที่เข้ามาแล้วได้รับความรู้แล้วก็ท่านสามารถทำต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม PEA ส่งความห่วงใยและกำลังใจมอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาโดยนายมงคลตรีกิจจานนท์ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำคณะผู้บริหารพนักงานนักเรียนช่างกฟผ.และลูกจ้างร่วมบรรจุถุงยังชีพกว่า 2,000 ถุงเพื่อมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาณโถงชั้น 1 อาคาร 4 สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยมีผู้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมกว่า 15 หน่วยงาน
วันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็เลยจัดกิจกรรม มอบถุงยังชีพนะครับ โดยจัดอาหารแห้ง ยารักษาโรค รวมทั้งสิ่งจำเป็นอุปโภคบริโภคสำหรับผู้ประสบเหตุอุทกภัย แล้วก็เหตุการณ์ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเยียวยาในการที่จะดูแลในภาวะที่พี่น้องประชาชนมีความทุกข์ยากนะครับ ก็ขอฝากความห่วงใยและความปรารถนาดีไปให้พี่น้องประชาชน ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปนี้ไปให้ได้นะครับ
ทั่วประเทศไทยนะคะสภาพอากาศดีนะคะผืนดินในประเทศไทยทุกตารางนิ้วเป็นผืนดินที่ชุ่มชื้น หากพวกเรานะคะมีพื้นที่นะคะพอประมาณแล้วก็ทำเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยนะคะจะได้ผักออร์แกนิกหรือว่าสิ่งที่ปลอดสารพิษมารับประทานกันนะคะชีวิตก็จะได้มีความเรียกว่าแข็งแรงนะคะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บลองดูค่ะลองหาพื้นที่เล็กๆปลูกผักนะคะแล้วก็ทำพืชสวนครัวรั้วกินได้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารอีกด้วยค่ะเอาละค่ะวันนี้ Triple M Magazine on Air เวลาหมดลงแล้วพบกับดิฉันกิติภาไลลาอินทรผลได้ใหม่เวลาดีๆวันอาทิตย์หน้า 13:35 น.ถึง 14 น.สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ